สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆและเอซทุกท่านพบกับพีกัอนดานะคะตอนนี้เราพาทุกๆท,ท่านมาที่เม้์อีเดนวินเลนะคะอันนี้ประเด็นก็คือดาจะมารีวิว iPhone Pro นะคะอันนี้จะเป็นกล้องที่เขาบอกว่าใช้ถ่ายทำภาพย,ายนต์ใช่ไหม ซีนิมิติกเหรอเดีนี้ซีนามิติกเราก็เลยจะมาถ่ายเมืองเมืองเนนี้เป็นหมู่บ้านเล็กๆไม่ใช่หมู่บ้านหรอกเป็นก็หมู่บ้านนะแต่เขายังคงความเก่า <rese> <atur> <atur> ให้เราได้เห็นอยู่บ้างน,นะคะนะคะก็จะมีภูเขาอยู่ตรงข้างหลังภูเขาเล็กๆ จะเล,เลยจะมารีวิวให้ทุกทุกท่านได้ชมนะคะว่าที่เขาบอกว่าเป็นอรงนี้เป็นอะไรนี่ดาลิมีโบสด้วยให้ดูโบสถ์นะคะจะมีตรงนี้ดาริมาเลย อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะดูว่าสั่นไหมน,นี่ต้องระวังมากเลยยังไม่ได้ซื้อหน้ากากยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย เดินชมไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆจะมีร้านขายของตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเายังปิดอยู่นะนี่เป็นร้านซูชิเทคเวยเปิดได้เฉพาะเทคเวยค่ะ ป้ายรถเมย์ก็จะขึ้นอย่างนี้ค่ะขึ้นโชว์ว่าจะไปที่ไหนยังไงกี่โมงนะคะตามป้ายรถเมย์จะต้องมีป้าย เพื่อนๆเดินชมยาวๆนิดนึงค่ะ No เลือกมาเดินที่นี่เพราะว่าเขายังคงความเก่าวมีบรรยากาศให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะว่า แตกตาเนาะแตาจะมีบ้านตรงนูนจะเป็นเมสาอีเดนตรงนูนค่ะวิูเขาวม้เป็นเมส์อีเดน Eden, right? You just walk up the road and walk back. y ตรงนั้นะ yeah you can if you want to but you won't see much of me try <laughs> เป็นถนนเก่าหมดแล้วหรอแ่จะเดินขึ้นไปดูวิวว่าจะเห็นวิวภูเขาไหมนะคะข้างบนตอนนี้เรายังใช้โหมด อะไรน่าดาลิงซิเมติกหรอซิเมติกโมดมูวี่อ่ะค่ะซิเนมานี่จะเป็นยี่นเนวอล์คตรงนี้ออนอตพี่เอ้ยดูแบบดิแกไว้ดิดูแก ดีไซด์ออเดอ์ไซน์ดีไซด์อ่ะตรงนี้จะเป็นมุมที่เราจะเดินกลับนะคะแต่เราจะลองเดินไปตรงนี้ว่าจะเห็นในภูเขาเล็กๆนี้ไหมเห็นภาพธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ดู จะเดินต่อหรือเดินกลับออวีวอล์กแบกหนักไหม Yes, in Scandinavia, some plus, yeah. Walk back? Which one? Up the hill? อ๋อนี่เหรอ Person? Yeah. Yeah, but they're all there's not many now. See people w a d o n because that's where the um oh, walk up the h l l s i d e I'm t s e d i e there's a stairway there which takes you up the hill? เี้ยเหรอวายเดียวโอ้ไปเดี๋ยวอ๋อเกิดว่ะ อ็กส่วนสังเกตจะเขาจะโฟกัสที่คนขนาดแไม่ได้โฟกัสพีคเขาเป็นโฟกัส นีไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นมาตรงนี้นะตอนแรกจะถ่ายเฉพาะวิวเมืองแล้ลิงโยแบ็คโอเคพอดีว่าม,มีมีทางขึ้นก็เลยขึ้นมาดูสักหน่อยเผื่อได้วิวสวยๆ I'm just not sure about your back. We try one step. I think we should take this one off. Yeah. The one there. Yeah, that guy at yeah, the อย่าว yeah, ันที่ฮิวเบิร์ตเธอบาสดีไซน์คำเหนียวอัมดีไซน์ทุกคำเหนียวฮะอ๋อโอเคโอเคอย่าอ่าเดี๋ยวไอโกโอเวอร์เด้แล้วก็โคาดาวพอดีที่จอดรถได้หนึ่งชั่วโมงค่ะ มีเห mm ็ดไหมดาวดิ้งมีเห็ดไหมหาเห็ดวอสเซตอ๋ออืมอ่ะทิ้ง maybe you go down another area I'm not sure you should get the map

อันนี้เป็นรีวิวกล้องซ i น emat ิกอุย <Okay. S 1> เนี่ยมันจะลื่นเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางกล้องก่อนนะคะเดี๋ยวไม่ได้มองทางเนาะอันตรายเพราะว่าเขาจะเป็นแค่ตรงนี้เป็นหินลาดย่า <Yeah. S 1> ใส่รองเท้า so, ผิดอันเพราะว่าไม่ได้ติไม่ได้คิดมันจะมาถึงข <two>, <ำ>้างบนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะขอขอบคุณทุกๆก,ก,การรับชมนะคะ ากกดไลค์กด s u b สไคร b e ปุ่มแดงๆด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อันดาด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะดาริลิรสวัสดีค่ะสวัสดีครับ